มันงาม เพิ่งจะใส่ปุ๋ยไปแล้วจ้ะพี่น้อง กำลังได้กินปุ๋ยค่ะเพื่อนๆ จ้ะ แปลงนี้ประมาณ 12 ไร่จ้ะ ทำเองกับแฟนสองคนค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้จ้างใครจ้ะ ตอนปลูกก็มีลูกมาช่วย ลูกหยุดโรงเรียนค่ะเพื่อนๆ แต่ตอนดายหญ้านี้สองคนค่ะ ลูกต้องดูแลพ่อให้ พ่อไม่สบาย จะมาหมดทุกคนมันก็ไม่ได้ ต้องมีคนหนึ่งดูแลพ่อ พาเบิ่งมันงามๆ ตอนเย็นจ้ะพี่น้อง มันสวยๆ คาดว่าปีนี้คือสิได้ผลผลิต เป็นที่น่าพอใจจ้ะพี่น้อง อากาศก็ครึ้มแน่ ภาพก็สิบ่แจ้งปานใดเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ เดี๋ยวไปทางพุ้นก็งามพี่น้อง งาม สวยงาม เพิ่งจะได้เข้ามาเห็นจ้ะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยแล้ว คนรักป่ากะเสียหญ้าสองรอบจ้ะ รอบที่สองก็เอาเครื่องตัดหญ้าตัดเลยพี่น้อง อยู่นำร่องเทิงมัน คนรักป่าเขาตัดเลย หม่องใดมันมีหญ้ารก แถวนี้มีตอจ้ะพี่น้อง แถวนี้มีตอก็เลยห่างแน่ ก็มีหม่องห่างหม่องถี่พี่น้องเนาะ ปลูกมันก็ได้ ธรรมดาละ ภายใต้ความงามก็มันมีหญ้าอยู่พี่น้อง แต่ส่ำนี้ก็บ่เป็นหยัง แค่นี้พี่น้องบ่เป็นหยัง จ้ะ มันสวยค่ะเพื่อนๆ มันสวย ปีนี้ก็เบาใจแล้วจ้ะ มีเงินใช้หนี้ใช้สินนะพี่น้อง บ่อุกอั่งคือเก่าแล้ว มันสำปะหลังของเรา แปลงนี้มีอยู่ 12 ไร่ค่ะเพื่อนๆ เราใช้ปุ๋ยราคาถูกค่ะ ถูกที่สุดค่ะ อาศัยเราเอาหญ้าให้ได้ค่ะเพื่อนๆ อย่าให้มีหญ้า มันสำคัญที่หญ้าค่ะ ถ้าเราไม่มีหญ้า บ่มีหญ้า มันเฮาบ่มีหญ้า ใส่ปุ๋ยหน่อยๆ มันก็เป็นหญ้าพี่น้อง ถ้ามีหญ้าปุ๋ยหลายปานใด มันก็หญ้างำ มันก็ขึ้นบ่ได้จ้ะพี่น้อง สำคัญคือเฮาต้องเอาหญ้าให้ได้ ถ้าเอาหญ้าได้ เฮาใส่ปุ๋ยหน่อยๆ เฮาฉีดฮอร์โมนนำก็งามคือเก่าพี่น้อง บ่ต้องไปใส่หลายๆ สอบคือเพิ่นก็ได้ 3 ไร่ 2 สอบก็ได้พี่น้อง ปุ๋ยเฮา สวยงามพี่น้อง สวยงาม เมื่อกี้ก็ไลฟ์สดไปก็ได้เข้าเมือไปเช็ดโตให้พ่อจ้ะ ไลฟ์สดอยู่ป่ากล้วยเฮาเนาะ ตอนนี้ก็เลยย่างเข้าป่ามันไลฟ์สดใหม่พี่น้อง เบิ่งสวนมันของคนรักป่าจ้ะ คนรักป่าบ่ได้ปลูกแต่ป่าเด้ คนรักป่าก็ปลูกป่ามันคือกันจ้ะ กับพี่กับน้อง เฮาก็ต้องปลูกพืชเศรษฐกิจที่ได้ผลผลิตไวพร้อมจ้ะพี่น้อง อันนั้นเฮาก็ผลผลิตช้าเนาะ ในอนาคต อันนี้ก็ในผลผลิตในรอบปีจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชมให้กำลังแรงใจคนรักป่า ถึงสิน้อยก็ยังดี แต่ยังมีอยู่ เพราะว่าคนรักป่าขาดการไลฟ์สดมาโดนจ้ะ พ่อป่วยหลายเป็นมะเร็งจ้ะ ข้อความอีเมลทางยูทูบเพิ่นส่งมาบักหลายหนึ่ง คนรักป่าก็บ่ได้อ่าน เพราะว่าคุมพ่ออยู่โรงพยาบาลจ้ะ พ่อเป็นมะเร็งลำไส้จ้ะ ระยะที่บ่มียารักษา คนรักป่าก็เลยมาใช้ยาอยู่นำทางเลือกเอา ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วจ้ะ ก็เลยมีเวลามาไลฟ์สด เพิ่งจะเปิดเห็นข้อความมื้อนี้จ้ะ โอ้ย จนหมดเขตพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาดูแลคนป่วย ออกจากคนป่วยก็มาทำงานนี่แหละจ้ะพี่น้อง มาลกหญ้า วิ่งเอาจ้ะ ทำงานแบบวิ่งเอาเลย ออกจากคนป่วยชั่วโมงสองชั่วโมง เฮาก็วิ่งเลย ทำงานแบบรีบร้อนเลยจ้ะพี่น้อง จั่งได้ผลผลิตส่ำนี้ คือไปไสบ่ได้จ้ะ ก็ต้องเน้นงานกับเน้นการดูแลคนป่วยจ้ะ การลงยูทูบก็เลยได้ถิ่มไป ได้แต่อัดวิดีโอแล้วก็ไปโพสต์ บ่มีเวลาสิเข้าไปอ่านบทอีเมลอีหยังต่างๆ บ่ได้อ่านจักอย่างพี่น้อง 3 เดือน 4 เดือนผ่านมา เฮ็ดให้เฮาเสียสิทธิ์ไปหลายอย่าง แต่ก็เป็นหยังพี่น้อง สู้ใหม่ ถ้าสู้ใหม่ เฮ็ดใหม่ ทำใหม่ โพสต์ต่อไปจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาเป็นเพื่อน